พยากรณ์อากาศวันนี้ เหนือใต้ ระวังฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางเราก็จะมาแชร์ข่าวสารทางด้านพยากรณ์อากาศนะคะ และก่อนที่จะไปฟังข่าวสารนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ กรมอุตุ รายงานพยากรณ์อากาศวันนี้ พายุฤดูร้อนมีแนวโน้มลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงในระยะนี้ ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่ ส่วนกรุงเทพมหานคร มีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2563 กรมอุตุอุดมวิทยารายงานลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า พายุฤดูร้อนในประเทศไทยตอนบน มีแนวโน้มลดลง แต่ประชาชนบริเวณดังกล่าว ยังคงต้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงในระยะนี้สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางด้านการเกษตรไว้ด้วยนะคะสำหรับภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น กับมีฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่ และมีลมกระโชกแรง ส่วนอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป จะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังในระยะนี้ด้วยนะคะ ลักษณะสำคัญของ อุตุ อุดมวิทยา เมื่อเวลาตี 4บริเวณอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ เริ่มมีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงทำให้มีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงเป็นบางพื้นที่สำหรับ ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้น ส่วนคลื่นบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลาง ฝุ่นละอองขนาดเล็ก ฝุ่นละอองในระยะนี้ ภาคเหนือตอนบนมีอากาศ สะสมฝุ่นละอองหมอกควันลดลง ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสะสมฝุ่นละอองหมอกควันยังคงน้อย พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนืออากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงเป็นบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงเป็นบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ส่วนทางภาคกลางนะคะ อากาศร้อน โดยมี ฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงเป็นบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ส่วนทางด้านภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงเป็นบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณ ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนทางภาคใต้นะคะ ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-36 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมา ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะคะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร กรุงเทพพระมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ และนี่ก็คือข่าวสารทางด้านพยากรณ์อากาศนะคะ ทางเราก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าวสารนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนติดตามข่าวสารในทุกวัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารในทุกวันนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ